พบกันอีกครั้งนะครับในเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมนี้นะดาวดีๆนะครับจะเกื้อหนุนดวงชะตาหลายๆลัคนานะครับใครทำดีจะได้ดีได้ดีได้ดีทีนึงได้ดีมากๆด้วยนะครับใครทำไม่ดีนะครับผลกรรมต่างๆนะครับที่เรากระทำเอาไว้จะตามย้อนกลับมาจะตั้งรับอย่างไรนะครับใครจะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญฟังในคลิปได้เลยครับ ขออนุญาตอัญเชิญโอวาทธรรมของท่านพุทธทาสภิกขุ ยิ่งหวังเท่าไหร่ยิ่งเผาหัวใจเท่านั้น พอไปหวังมันก็ผิดหวังฉะนั้นไม่ต้องไปหวังทำให้ดีที่สุด ลัคนาราศีมังกรนะครับในส่วนในเรื่องของเนื้องานยังมองว่าใจเราเนี่ยนะครับยังคงไปจดจ่ออยู่กับ ส่วนงานชิ้นใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามา อย่างบางคนเนี่ยนะครับมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ได้กระทำในเรื่องงานเดิมๆนะครับ ก็ทำให้ว่ายังต้องเอาใจไปจดจ่ออยู่นะเอาใจใส่กับส่วนนั้นอยู่นะครับซึ่งก็จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะในเดือนนี้ ในส่วนของตัวงานใหม่ๆนะครับอย่างใครได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ไปเริ่มต้นชิ้นงานใหม่นะอย่างบางทีนะครับไปเริ่มบริษัทใหม่ นะครับอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะครับก็ยังคงมีเข้ามาอยู่นะเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมผู้ที่ยังรอคอยงานนะก็สามารถที่จะเข้าไปลุยนะเข้าไปสมัครเข้าไป จัดหางานอะไรต่างๆให้กับตัวเองได้นะครับเพราะยังเรื่องของการงานยังคงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดนิ่งสักเท่าไหร่นะยังมีคงมีเกณฑ์การที่จะปั่นป่วนนะอยู่เรื่อยๆอยู่นั่นเองนะครับ พอเข้าไปจับนะโปรเจกต์ใหม่งานใหม่เริ่มต้นงานใหม่นะอารมณ์ประมาณแบบนี้นะ มันก็จะ ถือว่านะเป็นงานที่โอเคแหละเราทำได้เราสุขใจพอเราเข้าไปลุยสักพักหนึ่งมันจะเริ่มเห็นปัญหาไง นะช่วงแรกๆเข้าไปเนี่ยเหมือนยังมันแค่มองด้วยความมโนนะยังไม่ได้จับเนื้องานยังไม่ได้ลุยอะไรเต็มที่ พอสักพักหนึ่งนะครับเดือนกรกฎาคมนี่แหละนะรวมทุกอย่างเลย มันเริ่มเห็นช่องแล้วว่าส่วนนี้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับเราก็เข้าไปลุยไงเป็นช่วงจังหวะเข้าไปลุย ในการแก้นะในการลุยปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมาอารมณ์ในลักษณะว่าพอได้งานปุ๊บ งานเริ่มสะดุดนะงานเริ่มมี นะตัวจุกจิกต่างๆนานานะครับเข้ามานะพอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็อย่าเพิ่งท้อไปก่อน นะครับพอไม่ท้อเนี่ยนะเราลุยไปยาวๆลุยไปยาวๆนะครับมันจะมีดาวมันเดินเร็วไงช่วงนี้นะครับดาวเดินหลายตำแหน่งลุยไปยาวๆนั่นแสดงว่าปลายทางมันสว่างเกิดขึ้นนะนั่นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะได้อยากจะให้มันสำเร็จนะครับมันก็จะสำเร็จตามนั้น เรียกได้ว่าเหมือน ว่ายน้ำข้ามฝั่งนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นฝั่งเลย นะไประหว่างกลางทางนะครับถ้าใครหยุดกลางคันล่ะเป็นไงล่ะจมนะไม่ประสบผลสำเร็จแต่ถ้าใครไม่หยุดกลางคันเราว่ายต่อไปเราลุยต่อไปทางมันสั้นนะเดินเนี่ยทางมันสั้นความสำเร็จมันสั้นมันมาให้เราจับได้ง่ายๆนะครับดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรใช้ความอดทนนะที่มีในพื้นฐานดวงชะตาของตัวเราอยู่แล้ว ลุยงานแก้ไขปัญหางานทุกสิ่งทุกอย่างจะเห็นแสงสว่างแล้วประสบความสำเร็จนะครับได้เป็นอย่างดีมีผลงานที่ดีๆกลับเข้ามาถึงตัวใครที่เคยไปสมัครงานแล้วอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปสมัครไป100 กว่าบริษัทก็ยังไม่เรียกนะครับเดือนนี้มีเกณฑ์ดีที่จะเข้ามานะได้เรียกได้เซ็นเอกสารได้เซ็นสัญญาต่างๆนะครับเข้ามานะถึงแม้กำลังเขาจะ มาเหมือนมาเร็วๆนะทำให้เราต้องทำบุญนะทำบุญนิดนึงนะครับตั้งสติให้ดีทำตัวเองให้ดีนะครับมันก็จะได้เป็นเหมือนมีแสงสว่างเข้ามาเขาก็จะได้ดึงเราไปในช่องนั้นพอดีนะมันช่องมันมาแป๊บเดียวนะ ก็ยังถือว่าไม่ได้หมดช่วงไปนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่การสมัครงานใหม่ยังถือว่าเป็นไปในแง่บวกอยู่นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ กลุ่มสายงานนะครับที่ต้องไปพบปะลูกค้าที่จะต้องออกตลาดอย่างเงี้ยนะค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยหน่อยนะมากหน่อยพอเดินทางไปแล้วดีนะเพราะถือว่าเนื้องานมันไม่ได้นิ่งนะครับเนื้องานไม่ได้นิ่ง แต่อย่างที่บอกไปนะครับปัญหามันมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีความอึดอัดมีความติดขัดอยู่เรื่อยๆนะทนไปหน่อยแล้วกันนะครับนะทั้งทุกๆส่วนภาคสายงานการเงินในเดือนนี้นะครับเมื่อการงานมันดีใช่ไหมมันก็จะมาสอดคล้องกับในเรื่องของการเงินด้วยนะ ยิ่งช่วงใครที่ไปประสานงานกับใครใครไปติดต่อกับใครเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะได้ผลการตอบรับที่ดีกลับเข้ามาไงนะจะค้าขายก็จะได้กำไรนะได้กำไรดีด้วยนั่นเองนะครับทำให้ว่าการเงินในเดือนนี้ถือว่ามีสภาพ คล่องขึ้นมากนะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเสียเงินนะครับบางคนเสียเงินไปเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียเงินไปช่วยเหลือคนอื่นเขานะครับอารมณ์ประมาณนี้แต่พอเดือนนี้แหละ บุญที่มันทำเอาไว้นะครับ กรรมที่เราสร้างดีๆเอาไว้นะครับก็จะทยอยกลับมาไง ทยอยกลับมาให้เรื่องของการเงินเรามีขึ้นนะถ้าเราเคยติดขัดอะไรอยู่ มันก็จะได้ทรัพย์กลับมานะมีตัว ช่วยเหลือนะอย่างทันท่วงทีเลยนะครับเพราะนั้นในเรื่องของการเงินก็ทายไปในแง่ดีนะครับรวมถึงในเรื่องของอย่างบางคนเขามีโชคลาภคนอื่นในครอบครัวมีโชคลาภอย่างเงี้ยนะ เขาก็เอาเงินมาให้เรานะอย่างคู่เรานะสมมติคู่เรา มีโชคดีเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเขาก็ไม่เคยไม่คิดถึงเราไงนะก็เอาเงินมาให้เราเอาทรัพย์มาให้เราเอาของถูกใจมาให้เรานะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วยังหมายถึงว่าถ้าทำหุ้นส่วนทางธุรกิจอะไรแบบนี้นะหุ้นส่วนทางธุรกิจของเราเนี่ยนะครับก็สามารถมาช่วยเหลือนะ ตัวเราได้นะครับทำให้ผลประกอบการผลของกิจการแนวทางที่ คู่ธุรกิจเรานะครับมาร่วมกันทำเนี่ย เชื่อถือได้นะก็มาให้ประโยชน์ดีๆกับเราทั้งสิ้นดังนั้นนะครับในเรื่องของการเงินทั้งเงินจากโชคดีจากของคนอื่นนะก็มาถึงตัวเรานะเงินจากสิ่งที่เราหาเองด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองก็กลับมาถึงตัวเราอีกนะครับเพราะฉะนั้นมีแต่เรื่องดีๆในเรื่องของทรัพย์ด้วยนะเป็นไปในแง่บวกเลย เรื่องของบริวารนะครับเรื่องของบริวาร ตรงนี้แหละนะครับที่อาจจะเป็นห่วงนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่านะหลายๆอย่างนะครับเราได้บริวารมาดีนะอย่างบางคน ทำงานกันมาดีๆนะเราเทรนเข้ามาดีๆเนี่ยนะครับ ทำงานได้ดีและถูกใจเราเลยนะ แล้วก็ให้เขาอนุมัติผ่านโปรแบบนี้ไงครับ พอผ่านโปรไปเสร็จปุ๊บมฤตยูถูกไหมมาจากไหนกันก็ไม่รู้เนี่ยนะ มีคลิปแยกเอาไว้แล้วนะครับมฤตยูนะครับก็ลองไปฟังกันได้นะว่าใครมาจากช่วงไหนก็จะมีตัวรายละเอียดเพิ่มเติม มฤตยูก็จะมาทำการว่า ลูกน้องนะครับอยู่ดีๆพอผ่านโปรแล้วนะเกิดเบื่อนะเกิดเบื่องานที่กระทำอยู่กับเราเนี่ยอาจมีใจโลเลไปในช่วงจังหวะหนึ่ง นะมันแค่ทำแค่ให้ลักษณะโลเลไงอยากจะไปสมัครงานใหม่อยากไปหางานใหม่แบบนี้เข้ามาไงเพราะมันรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่มันจะต้องระมัดระวังนะนั่นเขาเรียกว่าอย่าไว้ใจอะไรมากมายนะครับยังไงเสียนะทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องเข้าไปดูด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองนะมันถึงจะดีที่สุดนะครับการ อารมณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับก็ ต้องเติมกำลังใจซึ่งกันและกันนะให้มีความผ่อนคลายบ้างนะบริวารก็จะได้มีความสุขนะครับก็จะมา มีใจอยู่กับเรานะดีๆต่อไปยาวๆนะครับเพราะในเรื่องของเนื้องานในเรื่องของผลงาน บริวารทำให้เราได้ เป็นที่พอใจนะเป็นอย่างมากแต่ในเรื่องของความรู้สึกนะครับอาจจะต้องเข้าไปดูแลนิดหนึ่งนะในเรื่องของความรู้สึกซึ่งกันและกัน หัวหน้างานนะครับหัวหน้างานเดือนนี้เนี่ย ถือว่านะเวลาเราเข้าประชุมอะไรกันออกไปนะครับต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วเอามาใช้ประโยชน์กับทีมได้เป็นอย่างดีนะ แต่ช่วงที่จะมาใช้ประโยชน์กับทีมได้เป็นอย่างดีเนี่ยก็ ชักช่วงกลางๆเดือนไปก่อนนะช่วงแรกๆก็พาเราเครียดนิดนึงนะพาเราวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ไปก็เป็นวุ่นวายในลักษณะไม่ใช่โกรธเกลียดอ่ะมันจะเป็นอารมณ์ไม่โกรธไม่เกลียดกันนะครับเป็นในอารมณ์ว่า เอางานมาให้คิดเอางานมาให้เหนื่อยเอางานมาให้เราได้ถอนหายใจเยอะๆนะ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาอะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ มันจะหงุดหงิดกันนิดนึงนะนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็เบาๆไปยังไงก็เอื้อประโยชน์กันดีนะ ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับ ทีนี้งานดีเงินดีนะ สุขภาพล่ะนะครับสุขภาพก็ยังเป็นตัวสำคัญนะครับ ยัง มีเกณฑ์เจ็บป่วยได้บ้างนะครับเจ็บป่วยได้บ้าง แต่การเจ็บป่วยเนี่ยมันเกิดมาจากการพลั้งเผลอนะเคราะห์มาจากการพลั้งเผลอนิดหนึ่งนะครับเพราะบางคนซ่อมรถนะอย่างเงี้ยถ้ารถเรา ไม่ดีนะเรายังฝืนใช้มันก็จะเสียได้ระหว่างทางนะครับมีเกณฑ์การซ่อมบ้านนะครับการซ่อมบ้านต่อเติมบ้านตกแต่งบ้านใหม่ แล้วมันดีไหมล่ะสวยไหมล่ะออกมาสวยขึ้นนะดีขึ้นอย่างบางคนปรับปรุงร้านค้านะมันก็จะสำเร็จนะมันก็จะสวยขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทั้งหมดอ่ะนะแต่มันจะมีในส่วนของนี่แหละนะครับต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงต้อง เพิ่มเติมต่อเติมนะอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเข้ามาในเดือนกรกฎาคมนี้อยู่แต่ผลงานมันก็ออกมาดีนะครับเพราะนั้นเคราะห์มันก็คือว่าถ้าสมมติเขาต่อเติมกันอยู่เราก็อย่าไปใกล้แล้วกันนะจะเจ็บตัวได้นะครับหรือไม่ก็ไปสมมติใครต้องเข้าหน้างานก็ต้อง save ตัวเองนะนิดนึงนะครับ save ตัวเองนิดนึงนะก็ถือว่า จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วนะถ้าเรามีสติระมัดระวัง ความรักนะครับความรักผมมองไปในแง่บวกนะ คนโสดเนี่ย เกณฑ์พบเจอคนใหม่ๆเข้ามานะครับมีเกณฑ์พบเจอคนใหม่ๆเข้ามาเหมือนเข้ามาปุ๊บเราก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจนะแต่ถือว่ามีดีแล้วแหละนะหลายๆอย่างที่จะเข้ามา แล้วถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วล่ะนะ ในเรื่องของหัวใจเราก็ ถือว่าเป็นไปในแง่ดีนะเพราะเขาก็มาดูแลนะดูแลเราดีนะครับ แต่ใจเราเนี่ยนะครับก็อาจจะเหมือนไปวุ่นวายเรื่องการงานนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นในทางบวกอยู่นะเป็นไปในทางบวกเป็นในทางดีอยู่นั้นความรักถือว่าเป็นไปในทางที่หวานชื่นซึ่งกันและกันครับ สนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add LINE ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับ การกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นกำลังใจที่ดีซึ่งกันและกันให้กับทั้งทีมงานครูยอดาวเล่าชีวิตแล้วก็ตัวผมเองด้วยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสำเร็จความรุ่งเรืองสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงก็ขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีของชะตาชีวิตทุกท่านทุกคนครับ